เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 ที่ประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่าต่างพร้อมใจถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเช่นที่จังหวัดระนอง นำโดยนายพีระศักดิ์ หินเมืองเก่า ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มูลนิธิ สมาคม ชมรม ภาคเอกชน และพลังมวลชน ร่วมโครงการ โรงพยาบาลระนอง ปั่นสองล้อ ปั้นสุขภาพ ปันน้ำใจ ห่วงใยสิ่งแวดล้อม อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ถวายราชสดุดีและเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านในวาระสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ด้วยกิจกรรมปั่นจักรยานจากบริเวณหน้าโรงพยาบาลระนอง ถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวเป็นระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตร เพื่อแสดงออกซึ่งความดีงามในการดูแลสุขภาพ พร้อมกับช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม นายแพทย์ธินากร พงษ์วิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนองกล่าวว่า โรงพยาบาลระนองเป็นหน่วยงานบริการสาธารณสุขที่มีภารกิจหลักในการดูแลสุขภาพ มุ่งเน้นส่งเสริมการสร้างสุขภาพที่ดีเพื่อป้องกันโรค ด้วยการส่งเสริมการออกกำลังกาย ภายใต้แนวคิดสร้างนำซ่อม
การที่ให้ประชาชนทุกคนตระหนักถึงการสร้างสุขภาพของตนเองทำให้ร่างกายแข็งแรง ออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยวันละ 30 นาทีทำให้ร่างกายไม่เจ็บป่วย ลดอาการโรคเรื้อรังนะครับทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรง การเจ็บป่วยก็น้อยลง ภารกิจของกระทรวงสาธารณสุข ก็จะสามารถดูแลที่ผู้ที่เจ็บป่วยจริง ๆ ด้วยโรคภัยโรคติดต่อ น่าจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าที่จะรักษาโรคที่สามารถป้องกันได้ครับ
จากแนวคิดหลักคือปั่นสองล้อ ปั้นสุขภาพ ปันน้ำใจ ห่วงใยสิ่งแวดล้อม เพื่อทำความดีด้วยการดูแลสุขภาพ สร้างกระแสการใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมแนวคิดการประหยัดพลังงาน สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม
โรงพยาบาลระนองนั้นจัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้สำคัญยิ่งนั่นก็คือว่าเป็นปีแห่งการเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถือว่ามีความสำคัญยิ่งต่อประชาชนชาวไทยค่ะ และประการที่ 2 นั่นก็คือว่าเราต้องการให้ประชาชนและเยาวชนนั้นหันมาสนใจดูแลสุขภาพ รักสุขภาพส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยเฉพาะในเรื่องของการปั่นจักรยานนั้น ถือว่ามีผลดีต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง ก็ร่วมกันปั้นสุขภาพด้วยกันค่ะ และในเรื่องที่ 3 ก็คือว่าเป็นการปันน้ำใจห่วงใยสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในช่วงเวลาปัจจุบันนี้เราควรจะดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดระนองด้วยค่ะ นี่ก็คือส่วนสำคัญของการปั่นจักรยานในครั้งนี้ครั้งที่ 9 ค่ะ
เพราะการดูแลสุขภาพที่ดีสามารถสร้างแรงจูงใจไปสู่การปฏิบัติได้อย่างหลากหลาย ที่สำคัญพึงระลึกและตระหนักเสมอว่า สุขภาพที่ดีสร้างได้ด้วยตัวของเราเอง วิภาวันเทศประยูร สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงาน